ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญฮะ ซึ่งบทบาทเยอะมากนะโดยเฉพาะยิ่งถ้าทางการเมืองเนี่ย จะตัดสิทธิ์ใครจะยุบพรรคไม่ยุบพรรคเนี่ยนะ ก็เป็นหนึ่งในอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญนะ อย่างล่าสุด ที่ยุบพรรคก้าวไกลก็เป็น อ่าก็เรียกไงคำวินิจฉัยหรือมติของศาลรัฐธรรมนูญ ก่อนหน้านั้นก็ยุบพรรคอะไรบ้างอ่ะยุบพรรค เพื่อไทย อะไรเงี้ยนะก็เป็นเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งก็เรียกว่าบทบาทเยอะ โดยเฉพาะเรื่องทางการเมืองนะฮะ ทีนี้ตำแหน่งของ เอ่อ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ จะครบวาระสองท่าน ก็ต้องมีการสรรหากันใหม่ นะครับ แทนใครบ้างฮะ แทนตำแหน่งว่างสองคนครับก็คือ อาจารย์นครินทร์เมฆไตรรัตน์ ซึ่งตอนนี้เป็นประธานตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ตำแหน่งหนึ่ง อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือตำแหน่งของคุณ ปัญญาอุชานนท์ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญสองตำแหน่ง ก็มีคน สมัครเยอะนะครับ แล้ว ที่ประชุมของ กรรมการ สรรหาตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็ได้ชื่อมาละ นะฮะ ก็คนที่หนึ่งแบบผ่านฉลุยเลยอ่ะ ได้มาแปดคะแนน นะฮะ อาจารย์สิริพันธ์นกสวนสวัสดีครับอาจารย์รัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เป็นนักรัฐศาสตร์ ที่ เรียกว่ามีบทบาทโดดเด่นมากช่วงที่ผ่านมา จริงๆผมจัดรายการ อีกช่องหนึ่งฮะ ชื่อรายการคุยข่าวนอกสคริปต์ของดิวารวันเบอร์ ผมก็จัดคู่กับอาจารย์ศิริพันธ์นกสวนสวัสดีอ่ะ เก่งเก่ง นะก็ถือว่า ได้ คะแนนจากกรรมการสรรหาเนี่ย ขาดลอยฮะก็เข้าไป เป็นรายชื่อที่เข้าสู่การ เข้ารอบไป ส่วนอีกคนหนึ่ง นะ ก็คือคุณชาตรี อัจจานันท์ อดีตอธิบดีกรมการศุล อดีตทูตของกรุงเฮก ทั้งสองท่านก็ แต่ว่ากรณีของท่านชาตรีเนี่ย คะแนนไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดล้วนเดียวจบเหมือนของอาจารย์นกสวนนะอาจารย์สิริพันธ์นะอันนี้อันนี้แหล่งข่าวกล่าวว่านะ ถึงต้องบวกกันถึงสามรอบถึงได้เกินครึ่งมา ตอนนี้ว่า ว่าที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีสองรายชื่อนี้ที่ผ่านการ คัดเลือกจากกรรมการคัดสรร เขาเรียกกรรมการคัดสรรหรือสรรหาจะดูที่หนึ่ง กรรมการสรรหาตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็มีสองท่าน ตอนนี้ ขั้นตอนก็คือว่าต้องผ่านการ ตรวจสอบประวัติก่อนประมาณหกสิบวัน อ่าสมมติตรวจสอบประวัติหกสิบวันแล้วก็ ด่านยากคือต้องด่านผ่านสว คือสวเนี่ยมีอำนาจที่จะ โหวต เอาไม่เอานะฮะ ทีนี้ ไม่รู้เกี่ยวเปล่าสวตอนนี้ก็รู้ว่าสภาสวเป็นของใครนะ ฝ่าด่านนี้มาได้ไม่ได้แปลว่าสวจะผ่านนะ มันเคยมีครับ ตำแหน่งขององค์กรอิสระ เอ่อ เช่น กรรมการสิทธิ์ในช่วงที่ผ่านมากรรมการสิทธิมนุษยชน หรือกสทช.ฮะ ก็มีนะเวลา หรือ หรือศาลปกครองบางตำแหน่งเนี่ยพอ คัดเลือกมาแล้วคัดสรรมาแล้วเข้าสวสวไม่เอาก็มีนะฮะ คือโหวต ไม่ถึงครึ่งก็มีไม่ผ่านหรือไม่ก็โหวตคว่ำเลยก็มี นั้นไม่ได้แปลว่ากรรมการสรรหาหรือว่าคะแนนแบบ ลอยลำเป็นเสร็จเด็ดขาดสอบประวัติผ่านจะผ่านสวได้ นั้นอำนาจสวเยอะอยู่ นั้นแปลว่าอีกสองท่านที่จะได้เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่หนึ่งอยู่ที่การสอบประวัติซึ่งก็ไม่น่ายากสองคือสว จะรับรองหรือไม่ถ้ารับรองก็ไปถ้าได้ไปเป็นถ้าไม่รับรองก็ต้องเริ่มกระบวนการกันใหม่ ก็ต้องใช้เวลาทีนี้อย่างที่บอกว่าสวเนี่ย เดาใจยากนะ ว่ายังไง นะฮะเพราะว่า อย่างที่บอกตอนนี้สวในเสียงปึ๊ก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 มากเลยนะ อืม มีสีด้วยนะเขาบอกว่างั้นนะ